สำรวจอาหารการกินมื้อนี้รับโซเดียมไปแค่ไหนแล้ว เราต้องตระหนักนะคะ สมัยนี้อาหารการกินประกอบไปด้วยโซเดียมทั้งนั้นเลยนะคะ เกลือเยอะมาก ผงปรุงรสต่างๆ ก็มีแต่ภาวะของโซเดียม เกลือ โซเดียมคลอไรด์เป็นส่วนผสมทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นในเวลาที่เรารับประทานอาหารนอกบ้าน มีความเสี่ยงในการรับประทานโซเดียมเกินกันทั้งสิ้น ฉะนั้นวันนี้พี่เจี๊ยบมีเมนูมาให้นะคะ ว่าเมนูแต่ละเมนูนั้นเรามีโซเดียมกันเท่าไหร่ รับประทานโซเดียมได้เพียงแค่วันละไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัม แล้วเรามาดูซิว่าใน 1 จานใน 1 มื้อ ในเมนูอาหาร 1 หน่วยบริโภคนั้น มีโซเดียมอยู่เท่าไหร่ พี่เจี๊ยบยกตัวอย่างเมนูจานเดียวมาฝากนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง บะหมี่หมูแดง 1 ชาม ได้รับโซเดียม 1,400 มิลลิกรัม ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว 1 จาน ได้รับโซเดียม 1,352 มิลลิกรัม อันนี้ยังไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ ปลาสลิดเค็ม 1 ตัว ได้รับโซเดียม 1,288 มิลลิกรัม ส้มตำอีสาน 1 จาน ได้รับโซเดียม 1,006 มิลลิกรัม หรือมากกว่า เมื่อเทียบส้มตำแนวใหม่ในปัจจุบันที่ใส่เครื่อง เช่น หน่อไม้ ปลากรอบ ก็จะมีโซเดียมสูงขึ้นนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดง ได้รับโซเดียม 894 มิลลิกรัม ข้าวผัดไข่ใส่หมู 1 จาน ได้รับโซเดียม 416 มิลลิกรัม ข้าวไข่เจียว 1 จาน ได้รับโซเดียม 365 มิลลิกรัม เมนูต่างๆเหล่านี้ปริมาณของโซเดียมก็จะเพิ่มขึ้นอีกหากมีการปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสมะเขือเทศ และเครื่องปรุงรสอื่นๆที่มีส่วนผสมของโซเดียมเป็นส่วนประกอบอีกนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานอาหารจานเดียวก็คือการหาอาหารนอกบ้านแล้วนะคะ เรานำมาทานแบบเพียวๆที่ แม่ค้าเขาผัดมาให้โซเดียมก็จะเป็นตามที่พี่เจี๊ยบบอกไว้ แต่ถ้าเราใส่น้ำปลาลงไปอีก ก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เวลาที่เรารับประทานอาหารนอกบ้าน เราไม่สามารถที่จะคุมโซเดียมได้ ฉะนั้นถึงณวันนี้แล้ว พี่เจี๊ยบวัย 50 กว่าจะ 60 อยู่แล้วเนี่ย การที่เราจะมุ่งเน้นแต่ทานความอร่อย โดยการที่จะต้องปรุงรสมากๆ ก็จะมีผลต่อสุขภาพ สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เรานั้นตกเข้าสู่สภาวะโรคเสื่อม โรคเสื่อมที่ว่านั้นก็คือความดันไขมันเบาหวานเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นโรคร้ายที่นำพาไปสู่ไตเสื่อมทั้งสิ้น ส่วนตัวพี่เจี๊ยบโรคเหล่านี้ยังไม่มาแตะเลยค่ะ พี่เจี๊ยบพยายามจะหนีห่างนะคะ จะพยายามไม่ให้ตัวเองนั้นเป็นนะคะ เป็นช้าที่สุดช้าเท่าไหร่ได้ยิ่งดี รับประทานยานานเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะคะ ซึ่งเราเองจะต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ เรื่องสุขภาพไม่สามารถคุยรู้เรื่องภายใน 5 นาทีนะคะ ท้ายคลิปพี่จะมีสารอาหารในการดูแลปรับภูมิสมดุลเลือดนะคะ ปรับสภาวะความเป็นกรดด่าง เพิ่มภูมิต้านทาน ลดภาวะการอักเสบ ลดภาวะการติดเชื้อต่างๆ ดูแลในเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือด ทำให้หัวใจและหลอดเลือดนั้นทำงานได้ดีขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง ก็ประกอบไปด้วยสารอาหาร 2 ชนิดก็คืออูมิกับฮาร์ทเขาทำงานคู่กันค่ะ ถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหาร 2 ชนิดนี้ ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ Line ID ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ หรือถ้าท่านใดยังมีคำถามในเรื่องของสุขภาพ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ตาม LINE ID ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้ แล้วไลน์มาคุยกัน หรือไม่ก็ฝากคำถามมาใต้คลิปนี้ พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ วันนี้ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ